ทักทายในวันฝนตกจากอินเดียด้วยนะคะ วันนี้ก็มีฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ฝนตกก็คือการจำศีลนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปตลาดไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ ก็เน้นถ่ายวิดีโออยู่บ้านไปเรื่อยนะคะ ในช่วงนี้ อากาศก็เย็นสบายค่ะ ไม่ต้องถึงขั้นใส่เสื้อแขนยาวนะคะ กิ่งว่ากำลังดีค่ะ บรรยากาศฝนตกนะคะ ก็เหมาะสำหรับหาอะไรอร่อยมาทานนะคะ วันนี้ไม่เข้าครัวค่ะ ก็เลยสั่งของมาทานที่บ้าน กิ่งก็สั่งเป็นพิซซ่าฮัทมานะคะ เพราะว่าอยากกินไก่ของพิซซ่าค่ะ แล้วก็สั่งพิซซ่ามา2ถาดไว้ให้ลูคัสด้วยค่ะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ มีแบบกรอบแล้วก็แบบนุ่มค่ะ ส่วนไก่นี่ก็เป็นของกิ่งคนเดียวนะคะ อยู่บ้านมังสวิรัติเนี่ยต้องทำใจนะคะ ไม่มีคนมาแย่งเลยค่ะ จะมีแค่กิ่งกับลูคัสนะคะ ที่ทานไก่ค่ะ กิ่งก็ถามสามีนะคะ ว่าคิดยังไงบ้างที่เราทานเนื้อสัตว์ในบ้านมังสวิรัติเขาก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไรเลย ก็เลยถามต่อไปว่าเธอมี moment ที่อยากทานไก่ไหมหรือว่าอยากลองดมอยากลองทานบ้างไหมเขาก็บอกว่าไม่มีนะแล้วก็ไม่เคยคิดอยากจะทานด้วยเพราะว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับคนที่ทานเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่าเขาก็มีสังคมเพื่อนฝูงค่ะที่ทานทั้งมังสวิรัติแล้วก็ทานเนื้อสัตว์นะคะ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็สามารถทานร่วมโต๊ะกันได้ กิ่งก็เลยสามารถทานเนื้อสัตว์ในบ้านมังสวิรัติได้ปกตินะคะ วันนี้ก็มาทานหน้าบ้านค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากนะคะ ในวันฝนตกค่ะ